กองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 8 เปิดบ้านต้อนรับญาติทหารใหม่อย่างอบอุ่น ในกิจกรรมวันพบญาติทหารใหม่ ผลัด 2/68 พันโท ณรงค์พล ลี้ไพบูลย์ ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 8 พร้อมด้วยคณะนายทหารให้การต้อนรับญาติของน้องทหารใหม่ ผลัดที่ 2/68 ในกิจกรรมเยี่ยมญาติของทหารใหม่ โดยได้พบปะพูดคุยและชี้แจงแนวทางการฝึก การดูแลน้องทหารใหม่ภายในหน่วยฝึก และสิทธิประโยชน์ของทหารใหม่ที่ได้รับ เพื่อให้ผู้ปกครองได้คลายความกังวล เกิดความเชื่อมั่นและไว้วางใจในการฝึกของหน่วยฝึกทหารใหม่ กองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 8 ว่าจะดูแลบุตรหลานได้เป็นอย่างดี สำหรับกิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อให้ทางญาติได้เข้าเยี่ยมพบปะน้องทหารใหม่ และเป็นการสร้างขวัญกำลังใจแก่น้องๆ ในระหว่างการฝึก และถือโอกาสให้ทางญาติได้สอบถามความเป็นอยู่ สร้างความสบายใจและคลายความกังวล ซึ่งได้สร้างความพึงพอใจให้กับญาติทหารใหม่และทหารใหม่เป็นอย่างดี โดยกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 8 มีจำนวนยอดทหารใหม่ เข้ากองประจำการในปีนี้จำนวน 120 นาย ภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่จังหวัดนครพนม และจังหวัดมุกดาหาร สำหรับการฝึกจะมีระยะเวลาในการฝึกจำนวน 6 สัปดาห์ ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน ถึง 4 ธันวาคม 2568 จากนั้นจะเป็นการฝึกเฉพาะหน้าที่อีก 3 สัปดาห์ จึงจะสำเร็จการฝึกบุคคล ตามที่กองทัพบกกำหนด ซึ่งการฝึกทหารใหม่มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการปรับสภาพร่างกายและจิตใจ จากการดำเนินชีวิตแบบพลเรือน มาเป็นการดำเนินชีวิตแบบทหาร ให้ทราบถึงคุณลักษณะท่าทางแบบธรรมเนียมทหาร รวมทั้งเป็นการปลูกฝังระเบียบวินัยและคุณธรรมที่ดีงาม ตลอดจนเสริมสร้างให้มีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงเป็นมาตรฐานเดียวกัน มีความรู้ในวิชาทหารเบื้องต้น ที่ทหารทุกเหล่าจำเป็นต้องทราบ เช่นวิชาทหารทั่วไป การใช้อาวุธและยุทธวิธี
วันนี้เอาข้าวมาเยอะเลย
พ่อแม่นไปกรุงเทพ
อืมครับ
แม่ลุกตั้งตี 1พุ่นนึ่งข้าวเฮ็ดซอยอันมื้อนี้ให้
เห็นความเปลี่ยนแปลงของหลานไหมครับ
จ้า ดีอยู่
เห็น
ยังว่าแม่ฝากให้มัน
อะไรเปลี่ยนอะไรบ้างครับ เปลี่ยนอะไรบ้าง
<laughs> หุ่นก็ลดลง
เออ
แม่นว่าถ่ายรูปไว้เบิ่งนี่เด้อ
หุ่นลดลงเลย
มันลดหลายปานใด
<laughs> รู้ไหมครับว่า
แม่ว่าตั้งใจเอามันไปเรียนวิทยาลัยบ่จบ ออกปี 2แม่ก็เลยว่าให้มันตั้งใจทั้งนี้
อ๋อ
มักอุตสาหกรรมขายหน้ามันโลด แม่ทุ่มคักคักแม่มันมีแต่ให้
อย่าใส่รายละเอียดขอร้อง
รถก็ซื้อเงินสดให้70,000
<laughs>
80,000ให้เที่ยวมันก็บ่จบนี่ หอพักก็เช่าโรงแรมพุ่นให้ก็เลยบอกว่าตั้งใจเอาบาดนี่
เออหมดเปลือกเลยนะครับ
จ้าแม่มันเบิดคักแล้ว มันเรียนบ่จบ
นี่คุณยายรู้ไหมครับว่าหลานคุณยายนี่สวยสุดแล้วนะครับในนี้
อยู่บ้านเถอะคัก
<laughs>
ว่าแล้ว
ครับผม
ไปใส่กับลูกสาวลูกสาวไปใส่เขาก็หมู่อันรุ่นแม่รุ่นเอื้อยเขาก็ นั่นหมดนั่นแหละมันลึงมันหมู่หลาย
<laughs>
แม่ก็เลยว่าให้ตั้งใจเอา
ครับผม
บอกว่าคนทั้งหมู่บ้านรักนางมาก
เจ้าของบ่มักทางนั้นก็ต้องมาทางนี้ ว่ามันสมัคร
สมัครด้วย
เบิดแล้วความลับเบิดแล้ว
ครับ
สมัคร
ไหนขอถามหลานหน่อยดิ
บ่มีดอกความลับนะ
ครับไหนขอถามความรู้สึกหลานหน่อยดิ ขอถามความรู้สึกหลานหน่อยครับว่ามีความรู้สึกยังไงในการเห็นครอบครัวจากที่ไม่เจอมา2 สัปดาห์
ก็ ดีใจครับที่ได้เห็นครอบครัว คิดถึงมากคิดถึงทุกคนเลย เมื่อคืนก็ นอนหลับฝันดี ตื่นเช้ามาว่าจะได้กินอะไรอร่อยอร่อย
เมนูที่เธออยากกินคืออะไรคะยก
โชว์เร็วโชว์ครับ
เช่น ลาบค่ะลาบ
ก้อยค่ะ
โชว์ ขอ3 คำให้รสชาตินี้หน่อยเหรอ
แซ่บอีหลีค่ะ
นี่ครับขอบคุณครับ
ครับสิ ไม่ต้องเสียใจลูกเพราะว่ามีเพื่อนที่ดีเนาะ
สัมภาษณ์อยู่เพราะว่าว่าผู้ใดญาติบ่มากก็มากินเหอะ
เราเป็นคนไทยก็คือช่วยเหลือกัน กินข้าวด้วยกันใครไม่มีญาติก็มาทานข้าวด้วยกันนะคะเดี๋ยว
ญาติอยู่ไกลเพิ่นก็บ่ได้มาว่าสิ
ได้ครับ
พี่เลี้ยงเดี๋ยวพี่ซื้อให้ทานเลยก็คือ
บอกลูก
อยากให้ทุกคนมีกำลังใจที่ดีนะลูกนะ
มาดามนะเพื่อนพี่เขามาดามเนี่ยไม่ต้องห่วง
ไม่เป็นไรค่ะ
เป็นมาดามเด้อนั่น
ค่ะ อยากให้ทานข้าวแล้วก็
มาดามละพ่ามา
ให้มีกำลังใจสู้ๆ
ครับ
พ่อแม่เราคิดถึงนะลูกแต่ว่าเขาก็คือมีหน้าที่แต่ว่าภูมิใจที่ว่าพวกเราเป็นทหารขนาดพวกพี่ยังภูมิใจเลย
มันไกลมันไกล
เนาะ กินเยอะๆลูกกินเยอะๆ
นี่พลทหารคนนี้อยู่โรงเรียนนะครับอยู่โรงเรียนครับคนนี้ทำกับข้าวให้ทุกคนกินนะครับ
สุดยอดโอ้สุดยอดเลย
นี่
เดี๋ยวมางวดหน้าอยากกินอะไร อยากกินอะไร
อยากกินหยังบอกมาดาม
บอก พี่อะอยากกินอะไรเป็นพิเศษ
เอาลูกชิ้นก็ได้ครับ
โอ้ไม่เอาที่หนูอยากกินพิเศษเลยลูก
มาดามเพิ่นบ่มีลูกมีเต้า
เอาอะไรที่หนูชอบที่สุด
พูดเลยพูดเลย
พูดเลยลูก
หมูทอดครับ
หมูทอดว่าแล้วแล้วคนนี้ล่ะลูก
เจ้ากุนเชียงครับ
คุณเชียงนะโอเคเดี๋ยววันที่30 ธันวาใช่ไหม
ครับ
ถ้าพ่อกับแม่มาเดี๋ยวพี่ก็มากินด้วยกันนะถ้าไม่มาก็มากินด้วยกันโอเค
ครับ
เดี๋ยวเจอกันนะลูก
เอากินโชว์หน่อยเร็วกินโชว์หน่อย
กินโชว์หน่อยกินหมูทอด
กินโชว์หน่อยเร็ว
โอ้ยกินโชว์อะไร <laughs> ลาบกินเลยสงสัยอยากกินลาบอยู่แต่ไม่กล้ากิน
ต้องกินแบบระบบฉากนะครับ
อร่อยอร่อยอร่อยโอเคลูก
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยครับ
นี่ขอบคุณครับ
รับสายชาติ
กูจำมึงได้ไง เราอยู่กองร้อยเดียวกันนะ มาเดี๋ยวจะสัมภาษณ์ขอสัมภาษณ์คุณอันนี้คุณตาใช่ไหม คุณปู่อ๋อขอสัมภาษณ์คุณปู่หน่อยนะครับ วันนี้คุณปู่เอาอะไรมาเยี่ยมหลานบ้างครับ
ยังฮะ
อันนี้อะไรครับ เอาโชว์ดิโชว์ดิ
เนื้อวัว
เนื้อวัวทอดครับนี่เนื้อวัวทอดนะครับอุ้ยอันนี้อะไรครับ อันนี้ไม่เคยเห็นเลย
ไข่ผำ
อ๋อไข่ผำ โอ้ไข่ผำดูนะครับไข่ผำนะครับ เมนูระดับ มีการป้อนให้ด้วยนะครับ อันนี้คือ อาหารแบบว่า มหัศจรรย์นะครับ เพราะว่ามีโปรตีนเยอะมาก นี่ออกไปนอกโลกด้วยนะครับ ไข่พำเนี่ย
นี่ทอดปลาโด ทอดปลาสะโด ทอดปลา
ปลาชะโดก็มีครับ มาครับคุณปู่ คุณปู่เห็นหลานแล้วรู้สึกว่าหลานมีความเปลี่ยนแปลงไงบ้างครับ
ดีครับ ดีขึ้น
ดีขึ้น ดีขึ้นในทางไหนบ้างครับ
ต้องได้ รับใช้ชาติ
มีระเบียบวินัยขึ้นไหมครับ
มีครับ
นี่ เดี๋ยวอยู่หมวดไหนครับ อยู่หมวดไหน
บาโวครับ
ได้ข่าวว่าบาโวโหดนะ
โหดครับ
คุณปู่เห็นหลานโชว์ปืนไหมครับ
ไม่เห็นครับ
เอาไม่เห็นเลย
มาไม่ทัน
เรามาไม่ทัน เดี๋ยวรอบหน้าคุณปู่ได้เห็นนะครับ หลานคุณปู่เนี่ยซ้อมหนักมากเลยนะครับ โชว์ดีมากครับ แล้วคุณยายนะครับ คุณยายแบบว่า
อยากให้นักอยู่หรอก
เห็นหลานเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างครับ
เปลี่ยนแปลงอยู่จ้า
ปลาเป่า
จ้า
เอาอย่างนี้เอา
ตื่นเต้นไหมครับ
อันนี้นะ
ตื่นเต้นดีใจมาเห็นหน้าหลาน
นอนหลับบ่ครับเมื่อคืน
นอนบ่หลับเลยเราอยากมาลุกแต่ดึกมา หาแนวอยู่แนวกินมาให้กิน
อันนี้แม่ตาใส่ครับผม
ลักเลียมพุ่น
รักเรียม กาฬสินธุ์โอ้บ้านเดียวกันครับผมก็กาฬสินธุ์
บ่
ครับ
กาฬสินธุ์
ครับ อันนี้อยากเป็นเหมือนพี่เขาไหมเนี่ย
อยากเป็นครับ
อยากเป็นครับ อยากเป็นทหารไหมครับ
อยากเป็นครับ
เอาเสียงดังครับ
อยากเป็นครับ
อ่ะไม่รบกวนนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ไปกินเลยเพื่อน
ปีดแอน ไป
เป็นยังไงบ้างครับกับการเยี่ยมญาติทหารผลัด2/68 ก็อบอุ่นมากๆครับ แล้วก็ของกินเยอะมากครับโอ้โห ดูบรรยากาศดิครับ คนแน่นมากครับ แล้วก็ของกินแบบหอมมากนานๆทีเราจะได้กินอะไรอร่อยๆแบบนี้ เพราะว่าโรงเลี้ยงก็อร่อยมากแล้ว มาเจออะไรที่แบบแปลกๆรสชาติเผ็ดๆอย่างเงี้ยอร่อยมากครับ ก็แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ ที่ Open House นะครับ มาดูกันว่าระเบียบวินัยของเราจะแน่นจะเต็ม หรือผิวของเราจะเข้มกว่านี้ไหม